ภารกิจพิชิตหวานเพื่อสุขภาพที่ดีของเด็กไทยเริ่มต้นขึ้นแล้ว วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การดำเนินงาน เครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวานในระดับภาคเหนือประจำปี 2567 ณ โรงแรมภูมิไทยการ์เด้น จังหวัดแพร่ งานนี้จัดขึ้นเพื่ออะไร และมีประเด็นน่าสนใจอะไรบ้าง ไปติดตามกันเลย จากข้อมูลสำรวจสุขภาพช่องปากพบว่าเด็กไทยมีปัญหาฟันผุในอัตราที่น่าเป็นห่วง หนึ่งในสาเหตุสำคัญก็คือพฤติกรรมการบริโภคน้ำตาลที่มากเกินไป เครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวานจึงเกิดขึ้นเพื่อรณรงค์และสร้างความตระหนักรู้เรื่องนี้ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือที่มีสถิติการดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง การประชุมครั้งนี้จัดโดยเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวาน ผ่านโครงการบูรณาการเครือข่ายอ่อนหวานอาหารปลอดภัย เพื่อขับเคลื่อนนโยบายการบริโภคน้ำตาลอย่างเหมาะสม และส่งเสริมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะ
ก็รู้สึกว่าพวกเราก็ทำงานกันต่อเนื่องนะคะ เมื่อกี้อาจารย์ทั้งหลายรวมทั้งน้องๆที่รับใบประกาศไป พี่ก็เชื่อว่าไม่ได้เพิ่งทำงานปีนี้หรอก นะคะ เราก็ทำงานกันมาต่อเนื่องสสสใกล้เคียงราชการเข้าไปทุกวันนะคะ เรารับงานรับงบเนี่ยเป็นปี ต่อปีก็จริง แต่ว่าเป้าหมายเราก็คือเราต้องทำต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางแผนเนี่ยมันอาจจะดีกว่า ตรงที่เราไม่ถูกบังคับว่าเราทำอะไรเราต้องทำหน้ากระดานทั้งหมด แต่เราอาจจะวางแผนว่าเราจะทำงานเพื่อติดตามตรง พื้นที่ไหนกลุ่มไหนต่อเนื่องเพื่อให้มันเห็นผลลัพธ์จริงจังอย่างที่ เราต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ไปมาก็จะมีหลายจังหวัดที่เขาจะเกาะติดอยู่กับพื้นที่ก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือโรงเรียนซึ่งอยู่ด้วยกันมาหลายปีมากนะคะ ถึงวันหนึ่งเราก็จะต้องประเมินผลลัพธ์สุดท้ายที่มันเป็นเป้าหมายของโครงการเครือข่ายเราก็คือเรื่องของการลด อ้วนในเด็กนะคะกับเรื่องของสุขภาพช่องปากเราเองที่เราเริ่มต้องสนใจเพราะเป็นตามไทม์ไลน์ขององค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาต้องการว่าถึงณปีนี้ทุกประเทศต้องมี action plan ที่จะเป็นไปตามที่ออกมาของสมัชชาสุขภาพโลก ซึ่งเราได้ Oral Health Resolution เนี่ยภายใต้กลุ่มโรค NCD นะคะ แล้วก็เรื่องน้ำตาลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่1ประเด็นในกลยุทธ์หลักใน Six Strategy ในระดับโลกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศต่างๆเขาก็มองประเทศไทยแล้วเขารู้ว่าเราทำมานานแล้วก็คาดหวังพอสมควร ปลายทางนะคะปี 2030 เราก็จะต้องตอบสิ่งที่ประเทศไทย commit ไว้ ซึ่งแน่นอนหนึ่งใน commit ที่เรา commit ไว้กับทาง ตัว resolution นี้ก็คือประเด็นเรื่องน้ำตาล
มีผู้เข้าร่วมจาก 6 จังหวัดภาคเหนือ ได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย แพร่ พะเยา ลำปาง และลำพูน รวมถึงทีมงานจากสำนักทันตสาธารณสุข และวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ทุกคนต่างมุ่งมั่นตั้งใจที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหา และที่สำคัญคือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ เพื่อนำไปปรับใช้และพัฒนางานในพื้นที่ของตนเอง
ภาคเหนือนี่ก็ดูแลกันมา 20 ปีนะก็เห็นพัฒนาการต่างๆ ตั้งแต่จุดเล็กๆ จากทำกับตัวเอง จนเดี๋ยวนี้มันขยายออกไปสู่อันอื่นเรื่องอื่น เช่น from farm to table ก็คือจากอาหารเลยผักเผือกจนมาถึงโต๊ะการกิน ไปเกี่ยวพันกับเรื่องขององค์กรอื่นคนอื่นนะคะก็เห็นพัฒนาการมาเรื่อยๆ แต่ละจังหวัดก็มีสไตล์ของตัวเอง ซึ่งแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่จังหวะจากโคนของแต่ละจังหวัดที่ผ่านมานะคะ แต่คิดว่าถ้าอนาคตต่อไปก็คงทุกคนตอนนี้เรียกว่าแกร่งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินได้ด้วยตัวเอง มีวิธีคิด มีทั้งเมื่อก่อนนี้เราทำแบบลูกทุ่งเนาะ ถ้าอย่างอาจารย์ปิยดาว่าเขาจะบอกว่าทำแบบลูกทุ่ง แต่ตอนนี้เราเริ่มมีวิชาการ ซึ่งภาคเหนือจะแตกต่างจากภาคอื่นโดยสิ้นเชิงเหมือนกัน ที่แต่ละปีเราจะมีวิชาการเข้ามาเสริม แล้วก็เอาไปใช้ ซึ่งวิชาการของเราเนี่ยไม่ใช่ณปัจจุบัน แต่วิชาการในอนาคตเสมอนะคะ ก็คิดว่าวิชาการของเราเนี่ยคงแน่น แล้วก็ทำโดยที่แบบว่ามีวิชาการนำ และในอนาคตมันก็แตกขยายไปกับทำงานกับคนอื่นได้มากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่มองสำหรับภาคเหนือ แล้วก็มองถึงว่า วิชาการเนี่ยไม่ใช่การนำเสนอเฉพาะระดับประเทศ international พวกเราก็น่าจะหวังขนาดนั้นด้วย ซึ่งเราก็เคยทำได้มาแล้วด้วย
ครับก็เครือข่ายของเด็กไทยไม่กินหวานนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับซึ่งก็จะมีความสำคัญมากเพราะว่าเรื่องของการที่เราบริโภคอาหารนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เราเกิดโรคภัยในอนาคตได้นะครับก็คือถ้าเราสามารถเริ่มต้นตั้งแต่ เด็กๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในศูนย์เด็กเล็กก็ตามในโรงเรียนก็ตามนะครับซึ่งการลดการบริโภคหวานเนี่ยก็หนึ่งก็คือเรื่องของฟันด้วยนะครับเด็กๆก็จะมีฟันที่ดีนะครับแล้วก็จะ โตขึ้นก็จะมีฟันที่แข็งแรงรวมถึงเรื่องของการ เรียนรู้ที่จะบริโภคซึ่งจะทำให้เขาสามารถที่จะ ลดการเป็น NCD ได้ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันซึ่งโรคพวกนี้ก็เกิดจากการบริโภคอาหารทั้งสิ้นครับ
นอกจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้ว งานนี้ยังเป็นโอกาสให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้สร้างเครือข่าย เชื่อมความสัมพันธ์ เพื่อการทำงานที่เข้มแข็งยิ่งขึ้นในอนาคต
ทางโรงเรียนก็มีนโยบายว่าเราจะทำไงให้ ลดปริมาณการทาน หวานที่มันส่งผลต่อสุขภาพของเด็ก แล้วก็พอดีทางสาธารณสุขนะครับ มีหนังสือเข้าไปในโรงเรียน ทางโรงเรียนก็ปรึกษาคณะครูว่าเราจะ ร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขไหมเพื่อ ที่จะ พัฒนาหรือว่าดำเนินการในเรื่องของลดในเรื่องของเด็กที่อ้วน แล้วก็เพื่อให้สุขภาพเด็กในโรงเรียน มีความ พอดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับเลยเข้าเครือข่าย
ขออนุญาตถามนะคะทำไมโรงพยาบาลแพร่ถึงให้ความสนใจกับเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวาน และจากการทำงานด้วยกันนำไปต่อยอดจากงานประจำยังไงคะ
ค่ะจุดเริ่มต้นมาจากทางสสจ.จังหวัดแพร่นะคะได้ชวนมาทำกิจกรรมด้วยกันค่ะแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลแพร่ในหน่วยงานโภชนศาสตร์เนี่ยก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับรสหวานมันเค็มอยู่แล้วนะคะดังนั้นเราจึงสนใจเลยทำโครงการที่บูรณาการร่วมกันอยู่2โครงการค่ะก็จะมีพวกโรงพยาบาลอาหารปลอดภัยแล้วก็โรงพยาบาลอ่อนหวานค่ะแล้วก็ในส่วนของการนำไปต่อยอดเนี่ยก็จะมีการนำไปสร้างมาตรฐานในเรื่องของอ่อนหวานมันเค็มค่ะแล้วก็มันก็จะมีแม่ค้าเนาะที่เข้ามาทำเบรกแล้วก็ส่งขนมหวานให้กับหน่วยงานเราดังนั้นเราก็จะมีการอบรมแม่ค้าว่าในเรื่องของการลดหวานมันเค็มนะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีโครงการ Healthy Break นำไปจัดเบรกให้กับผู้เข้าอบรมนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนจากโครงการเด็กไทยไม่กินหวานนะคะให้ไปสนับสนุนในการเข้าร่วมกับโรงเรียนแล้วก็องค์กรส่วนท้องถิ่นแล้วก็ในเรื่องของสนับสนุนในกองเครือข่ายไม่กินหวานนะคะดังนั้นเราก็นำไป กระจายต่อจากในประชาชนของจังหวัดแพร่ค่ะ
ทำไมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านผาลางถึงเข้าร่วมเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวาน
คุณครูอยากให้เด็กปฐมวัยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีการพัฒนาครบทั้ง4ด้านค่ะ
นำไปต่อยอดยังไงบ้างคะ
การที่ครูยวนเอาไปต่อยอดครูยวนทำผลิตสื่อให้กับเด็กเวลาครูยวนสอนสื่อที่ครูยวนทำจะไปบูในการเรียนการสอนของเด็กค่ะ แล้วก็เราก็สอนให้เด็กได้เรียนรู้ถึงอาหารที่ ไม่ควรกินหวานค่ะ แล้วก็ให้เด็ก ได้รู้ถึงอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายพร้อมกับทำสื่อ และต่อไปจนถึงกลไกเกมที่ว่าเราจะทำเป็นเกมการศึกษาให้เด็กอะค่ะ
และนี่คือส่วนหนึ่งของบรรยากาศการประชุม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน และช่วยกระตุ้นให้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพ ลดหวาน เพื่อรอยยิ้มที่สดใสและสุขภาพที่ดีของเด็กไทยทุกคน